เอาล่ะ ตอนนี้กับผม ทีโม ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิว ไม่เชิงว่ารีวิวอะ เอาจริงๆเอาเป็นว่าผมจะมาเจาะจง ก็เจาะลึกนั่นแหละเอาไง ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับ perk Demoman หรือสายวางกับดักนั่นแหละ ซึ่งกับระเบิดเนี่ย ถือว่าเป็นหนึ่งใน perk ที่ผมเล่นค่อนข้างบ่อยเลย เป็นเพราะว่ามัน nice ยังไงล่ะ คือแม่งข้อจำกัดมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่อ่ะ แถมใช้งานง่ายด้วย โดยเฉพาะถ้าเกิดลงโหมดโซโล่นะ ซึ่งเราก็มาดู equip กันเลยดีกว่า ซึ่ง equip ที่ผมมองว่าแม่งใช้งานได้แบบ nice เลยก็คือไอ้ตะข่ายนี้เป็นเพราะว่าอีกความสามารถหนึ่งของไอ้นี้นอกจากเลือดไหลแล้วมี damage ก็คือ มันจะทำให้ศัตรู slow ซึ่งการที่ศัตรูมาเดินช้าเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยกดระเบิดแล้วโดได้ง่ายขึ้น เพราะมันจะมีไอ้พวก Charger สายวิ่งทั้งหลายแหล่เนี่ย แม่งชอบวิ่งเข้ามาระยะประชิดแบบโคตรเร็ว ซึ่งกับดักสามารถช่วยเราได้ บอกเลยว่า nice หรือไม่ก็มีด ก็ประมาณว่าถ้าเกิดคุณโดนเข้าระยะประชิดให้คุณเนี่ยใช้มีดแปะระเบิด ใช้มีดวิ่งหนี คิลเลอร์ควีไดโนโซบากนัมไบชาดัสโตประมาณนั้น หรือไม่ที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวคือโฮโลเนี่ยแหละ คือมันสร้างสรรค์ดีไม่ใช่อะไร โดยเราจะมาดูกันเลยดีกว่า ว่าตัวระเบิดนั้นมีดีอะไรผมถึงชอบมันนักหนา ซึ่งก็นะ อย่างแรกเลย ไอ้ skill ของมันเนี่ยรีเร็วมาก โดยทุกๆการใช้ก็แทบจะเรียกได้ว่าน้อยมาก คือแม่งสแปมได้รัวๆเอาจริงๆ ก็เนี่ยนะ แป๊บๆแม่งก็จะได้หกอันแล้ว ซึ่งถือว่ามัน nice มาก ถ้าถามผมว่ากี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะได้หนึ่ง ซี โฟร์ ย้อนกลับไปดูคลิปรีวิวเองอีกที ซึ่งเรามาดูเลยดีกว่าว่าความดีงามของมันมันเป็นยังไง หาเหยื่อแบบ โอ้ แม่สาวน้อย เฮ้ เจ้าหนูเข้ามานี่สิ ซึ่งความดีงามของ ไอ ซี โฟร์ เนี่ยก็คือ ศัตรูไม่สามารถได้ยินเสียงระเบิดได้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าต่อให้เราใช้มากเท่าไหร่ศัตรูแม่งก็ไม่รู้สักทีประมาณเนี้ย ยังไม่รู้อีก ซึ่งมันก็มีความเมะเซ้งอย่างหนึ่งนะ ก็คือ ไอ้พวกเนี้ยแม่งจะวางกับดักประมาณนี้มา ซึ่งกับดักที่ผมหมายถึงก็คือกับดักไดนาไมต์กับระเบิดนั่นแหละ ซึ่ง ในความคิดของไอ้พวกโจรแล้วก็คือ หากได้ยินเสียงกับระเบิด มันไม่ได้หมายความว่ามี ศัตรูอยู่แถวนั้น
You are now entering a safe area.
แต่มันหมายความว่าศัตรูตายเพราะระเบิดแล้วประมาณนั้นเลย เพราะงั้นการที่เราใช้ ซี โฟร์ เสียงมันก็จะคล้ายๆกับ ไดนาไมต์หลายๆลูก เพราะงั้น stealth ห้าพันเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรามาเริ่มกันที่โฮโลเลย วิธีใช้คู่กับโฮโลก็แบบเนี้ย เอาระเบิดแปะไว้กับโฮโลแกรม เฮ้ๆๆนี่แหละสายพีชีพที่แท้จริง แล้ววิธีการใช้ก็ง่ายมาก ให้โฮโลเนี่ยเดินเข้าไปคามิกาเซ่ใส่แม่งเลย ถือว่าเป็น combo ที่ nice ชัยชนะจะไม่เกิด หากไม่มีการเสียสละ เออ เอิม กูลืมไปว่า
Warning, hostile forces approaching.
แม่งมีวันหมดอายุด้วย ช่างแม่งแล้วกัน คิลเลอร์ควีนไดพันตัสโต ก็นะ ตามปกติแล้ว ซี โฟร์ เนี่ย จะสามารถฆ่าศัตรูได้โดยการ ส่งไปแค่สองลูกเท่านั้น ซึ่งตะกี้ mission fail ขอเอาใหม่นะโฮโล
Warning, you are exiting the safe area.
หา ตัวใช้ melee ดีกว่า เพราะว่า สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อจำกัดเลยของโฮโลก็คือมันโดน one shot ได้ ซึ่งถ้าเกิดมันไปเจอไอ้พวกที่ใช้ปืนกลเนี่ย ถือว่าเสียเปรียบมาก โดยเฉพาะพวก เอ เค อะไรประมาณเนี่ย หรือไม่ก็ ยู ซี ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องเลี่ยงแบบสุดๆ ส่วนใหญ่แล้วมันค่อนข้างจะถูกถูกชะตากับไอ้พวก ใช้อาวุธระยะประชิดนะ เดี๋ยวจะล่อไอ้ตัวนั้นมาแล้วกัน คิลเลอร์ควีนไดบันตัสโต เออ เอิม ขอโทษครับ ใครทำให้มันตื่น ไม่มี ใครทำ ไม่ใช่กู เออ คุณผู้ชมเห็นไหม ผมไม่ได้เป็นคนทำนะ จริงๆ หนูไม่รู้ ซึ
Now entering a safe area.
่ง อีกสิ่งหนึ่งเลยที่ผมชอบทำ หากคุณเนี่ย เป็นพวกที่แบบชอบมาอยู่ห้องล็อกเกอร์นะ แล้วแม่งบั๊กแบบเนี้ย ผมขอแนะนำให้คุณเนี่ยเล่นเป็นตัว ซี โฟร์ แล้วเอา ซี โฟร์ แม่งมาแปะตรงนี้เลย ใส่ตามในตู้เนี่ยแหละ ถ้าถามว่าทำไม เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ศัตรูแม่งมักจะชอบมาติตรงนี้ หรือไม่ก็ตรงนี้ คือติดตามซอกเนี่ยแหละ แล้วเราก็ต้องมากระโดดดูว่าแม่งอยู่ไหน ซึ่งบางที shotgun แม่งก็อาจจะเดินมาตรงนี้ แล้วแม่งก็เห็นยิง แล้วเราก็ตาย เพราะติดมอลอซี ซึ่งเป็น moment ที่เหี้ยมาก เพราะงั้นเราต้องมี ซี โฟร์ ซึ่งการที่เราจะใช้ ซี โฟร์ ได้ เราก็ต้องมั่นใจนะว่า มีศัตรูอยู่เยอะหรือไม่ก็มีจริงๆ โดยวิธีการเช็คโดยไม่ถูกยิงก็คือทำทุกอย่างให้เร็ว ประมาณนี้ ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ย กระสุนของ shotgun หรือกระสุนอะไรก็ตาม มันมักจะมาติดตรงนี้ ซึ่งเราก็จะรอด แล้วในจังหวะนี้เราก็กด ซี โฟร์ แม่งเลย ซึ่งคุณก็อาจจะโดนระเบิดบ้าง แต่ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ เพราะคุณมีป้องกันระเบิดไง ซึ่งหากคุณเนี่ยเลือดน้อยๆ ผมไม่แนะนำให้มาวาง ซี โฟร์ ตู้นี้ เพราะตู้เนี่ยมันจะเข้าใกล้กับระยะยืนของคุณ เพราะงั้นผมแนะนำให้วางแค่สามตู้นี้พอ หรือไม่ถ้าเกิดคุณกลัวแบบ เออ แม่ง โอ้ย แม่งมาไวเว้ย แบบคุณกลัวว่า เออ แม่งต้องมาไอ้ตรงนี้แน่นอน ซึ่งถ้าเกิดคุณคิดอย่างนั้นนะ ให้คุณวาง ซี โฟร์ ไปด้วยเลย Very good แล้วเราก็รอเหยื่อมาแล้ว คิวควีนได้พาจัสตุสองคิวเว้ย แล้วเราก็อย่าลืมวางระเบิดไว้ตรงนี้ด้วย เพราะบางทีศัตรูแม่งอาจจะมาเยอะไง คิวเลอร์ควีน แล้วคุณก็อาจจะสงสัยนะว่าหาติดสถานการณ์แบบนี้ควรจะทำไง ให้คุณครับ กระโดดวาง ซึ่งคุณก็ต้องเล็งให้ถูกด้วย ไม่งั้นคุณอาจจะโชว์โง่เหมือนเมื่อกี้ ประมาณนี้กัน ไม่โดนอีกแล้ววะ ช่างแม่งแล้วกัน โดยจริงคุณจะขึ้นไปบนนี้ก็ได้นะ เพราะไอ้พวกตัวใช้ปืนแม่งก็ยังไม่มา โดนสักทีไอ้สัตว์ คิดว่ามึงเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ โดยบางคนก็อาจจะสงสัยนะว่าทำไมผมถึงผละแบบนั้นคือแบบ เอียงไปหน้าจออื่นแล้วก็ค่อยหันมาหาศัตรู คือ ไม่ใช่ว่าแอนิเมชันผลักของคุณมาปุ๊บแม่งจะผลักทันทีนะ แต่คือมันจะมีประมาณว่า delay แอนิเมชันอยู่ ถ้าเกิดจะให้พูดในความหมายของผมนะ ซึ่งไอ้ delay แอนิเมชันเนี่ย หากมันยังไม่ถูกใช้งานมันก็จะไม่เกิดผลอะไร ถ้าเกิดจะยกตัวอย่างก็คือ หากคุณกดใช้ผละแล้วผลักอากาศไปแม่งก็ไม่มีอะไร หากคุณผลักอากาศอยู่ดีๆแล้วคุณจะผลักโจม มันก็จะเกิดขึ้น เอาเป็นว่าคุณควรจะเข้าใจอะนะ เพราะกูก็ไม่รู้จะอธิบายไงต่อแล้ว Killer Queen ได้พันช์กัสตุ เอาแม่งไปตาย Killer Queen นายเนี่ยยังไม่เข้าใจอีกงั้นเหรอ Killer Queen ได้เข้าไปอยู่ในตาของนายแล้ว Killer Queen ไดโนโซบะกนำไม่ชาดัสตุ กูนี่ชอบโจโจ้จริงๆ โดยเฉพาะตัว Killer Queen เนี่ย นี่แหละคือเหตุผลที่กูชอบตัว ซี โฟร์ เอาเป็นว่าจบคลิปไอสัตว์